เรามาต่อกันเลยนะครับจากคลิปที่หนึ่งโอเค ไป ดูคนอีกกันค่ะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปเจอ creeper
ฮะ
ปล่อย
Creeper
เดี๋ยวไปคราฟดาบก่อน
ไหน creeper อุ้ย เจอแล้วเจอตัวจริง
น้องเขียว
ตัวจริงเสียจริง
เจอน้องเขียว
ตายจริง
ตัวจริง เจอน้องเขียว ตัวจริง
อุ้ยน้องเขียวอยู่หน้าบ้าน ฆ่าน้องเขียวดีไหม
เขียว
ข้าก็ต้องตาย
คุณหนูเขียว
ข้าก็ต้องตายเพื่อเกียรติของเรา
ลาดิ
ทุกคนขุดอิฐแทนเชนหน่อยได้ไหม
Creeper
ทุกคนขุดอิฐแทนเชนหน่อยแล้วมาขี้เกียจขุด
พี่เพชร
หวัดดีเพชร ไง อะไร
เป็นคนติดกัน
ขุดให้หน่อยพี่เกียจ
พี่เพน ไม้ของเจอรี่หายไปไหน ไม้ฉัน หายไปไหน
อยู่ในกล่อง
กล่องไม่มี แล้วใครปิดตรงนี้
เห็นไหมอยู่ในกล่อง
ขอบคุณ
โอ๊ยเกลียด
ได้อีกแล้ว อีกนาที
แหลกเหมือนเดิมเลย
ไป
เฮ้ยขอเป็นหมวกปลอดภัยก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่
น่า
เราสัญญากันเถิดนะว่าเราจะไม่ปลดไปหมด
เจอสลาม
ปลอดภัย
ขอครั้งเดียวก่อนขอครั้ง
เจอสลาม
ไม่เป็นไรหรอก แค่ขุดอิฐไม่เป็นไรหรอก
เจ๊เจอสลามอ่ะ
ไม่เจอเลยหรอก
เราขุดพอเราขุด
ตอนนี้เจ๊เจอสลาม
ไม่เป็นเลยอันตรายมากกว่าขึ้นต้นไม้ในการตกต้นไม้ ครั้งนี้เอื้อ
เราเจอถ่าน
ไม่เป็นไร
ไปขุดตรงนั้นเจอถ่าน
ไปขุดถ่านมาจ้ะ
ช่วยด้วย
เราจะกินไก่ย่างกันเย่
ทำเตาแล้วเหรอ
ใช่ เรากินไก่ย่างกัน
คนชั่วสลาม
ถ้าเรามันคั่ว
เพิ่งนะเดี๋ยวพวกเราต้องไปตัดไม้ก่อน
แต่ว่าตอนนี้เจ๊อยากต้องไปหาอีก
ปิดไปก่อนแล้วกัน
ใครสักคนหนึ่งอ่ะต้อง
กัน
แต่ต้องหาอาหารให้เจ๊หน่อยเถอะ
เดี๋ยวรีบตามพี่มา
ไม่อ่ะ
เจ๊อยู่ด้านนอกอ่ะ
เออเราเลย
ที่มันแถวแถวถ้ำอ่ะ
ไก่ฉัน
อยู่นี่
ไก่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 เป็นบ้า
พี่เจ๊กำลังกลับมาที่บ้าน
เดี๋ยวรอพี่ก่อน
ถ้าแข่งสร้างบ้านกันปะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
เออ พี่เพชรไหนอาหาร
แป๊บนี่ไง
แข่งสร้างบ้านกันเถอะโอเคไหม
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เป็นไรหนูก็มาเล่นแบบนี้ใหม่ก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเกลียด
แล้วเราจะแข่งอะไรกันล่ะ
ไม่ต้องแข่งลงแข่งอะไรหรอก
แข่งขี่ม้ากันไหม
ว่า
นะ
อยากเล่นแบบนี้ต่อ
ไม่เป็นไรหรอกหนูก็คลิปนี้เสร็จหนูคลิปหน้าหนูเราจะไปแข่งม้าหรือว่าจะแข่งสร้างบ้านกันนะคะหนูก็ตกลงกันนะคลิปหน้านะ
เกลียดไม่อยากไป
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีอะไรทำอ่ะ คลิปอะไรคลิปนี้เดี๋ยวแล้วก็ทำอะไรก็ได้ ถือว่าเป็นการเอาชีวิตรอดนะฮะสอ
ไป ขอเตียงหมด ขอเตียงหมดได้ปะ
ไม่ได้
นสั่ง แกได้กินเนื้อหมูแล้ว
เรื่องของฉัน
ก็ที
ไปกดจะได้ตามพี่มา
เราขุดแร่
จะเจอ
มืดแล้วจะมืดแล้วใกล้มืดแล้วบ๊ายบาย
เราเจอ
เร็ว
ทานอยู่
นะคะแต่ว่าเจอนี่กำลังกลับไปขุดโอ้สนาม
เอา หนูตามพวกเขาไปด้วยดีกว่า
อยู่ที่น้ำเนี่ย เย่ขุดอีก
พวกเขาหายไปไหนกันเนาะ
ขุด ตรงนี้ขุดอิฐไม่ได้
มันมีบ้า
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ
ไหนซอมบี้ ไหน ซอมบี้
มีอ่ะ
หนูคลิปหน้าผมได้มีความคิดกับทุกคนแล้วหนูคลิปหน้าเราแข่งขี่ม้ากันนะ
หายไปไหน เขาอยู่นี่
เอาหรือ
ก็ได้โอเค หรือว่าแข่งสร้างบ้างดี
ไปหิมะ
ขี่ม้ามันก็เร็วเกินไปไหมอะ
ไม่เรากำลังเผาไหม้
เผาไหม้ที่ไหนหรอ
ดูเอง
เราพวกเราจะกลับไปที่น้ำนูกันอีกไหม
ไม่รู้สิอาจจะไม่ได้กลับด้วยสลามฆ่าสลามดีกว่าสลามน้อย ไม่น้อยแหละ
มันโตอะ มันโตเป็นพี่อะ
นี่แน่ ไปกินจ้ะ เอาขวานไปกิน
ฉันแบนเกม
เอาขวาเอาไปกินซะ
ที่ขวานว่ากันนะ
อย่าเอา
แล้วไงถ้ำเจอถ้ำแล้ว
ขวาน
ได้นี่มาแล้ว
เจอถ้ำแล้ว
อุ้ย
โอ๊ย
เจอถ้ำแล้วทุกคน
แต่ว่าพวกเรากำลังดุ้งอยู่
ในการฆ่าเจอรี่อ่ะ
ไม่ใช่ พวกเรากำลัง
บ๊ายบายสลามเยอะจัง
สนามใหญ่ บึ้มบึ้ม
นี่ไงพวกเราเจอผาแล้ว
ตอนนี้เจอรี่ได้ลูกสนาม บายบายคุณเจ
ไม่ต้องบายยังไม่ตาย
ได้เชื้อตายไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ตาย
เราไปตรงนั้นบ้างสิ
อีกหนึ่ง สองเจ๊จะทำดาด้วย ใครมีอาหารบ้าง ฉันหิว
มีแต่ไม่ให้
เฮ้ยข้างใต้เป็นนี่ด้วย
เป็นอะไร
แบบไม่โหลดไอ้นะสถานที่โบราณ ข้างใต้ตรงเนี้ยข้างใต้แม่น้ำตรงนี้ตรงนึงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมืดแล้วต้องรีบกลับแล้ว
โอเค กดทานเสร็จเรียบร้อย
ยังไม่ทำอะไรเลย
กดทานเรียบร้อย
ตอนนี้ ใกล้ถึงแล้ว
นี่คือข้อดีที่แบบไม่โหลดด้วย
ถึงบ้านแล้ว พี่เพชร
อยู่
ไฟอยู่ในบ้านไม่มีอะไฟอะ
พี่มี
ไฟหาย
รอฉันด้วย
อยู่ดีๆไฟขึ้นมาเลยตกใจ
รอฉันด้วย
พี่มีถ่าน
ไฟป่า
พี่มีอย่างพี่มีถ่านด้วย
รอฉันด้วย
ก็ไปใส่เตาอบ
รอฉันด้วย
จะใส่ทำไมอ่ะ ก็ไม่มี
แล้วใครเคยเห็นพี่เจได เผาถ่านบ้าง
ใครเคยเห็นเจไดตดในบ้านบ้าง
เคย
ปุ๊ด
นี่ไงเสียงที่พี่เจตด
ใครมา